ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและตั้งขึ้นมาเช่นเคยโอ้เย่นะครับเกม GTA V กันอีกแล้วนะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่นะครับวันนี้เราก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะครับมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนั่นเองนะครับชื่อเซิร์ฟก็มีชื่อว่า Free Time City นะครับก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟนะครับก็จะเจอเลยนะครับนี่นะมาแล้วนะครับ Free Time City นะครับเซิร์ฟนี้นะครับรองรับคนได้ประมาณ300 กว่าคนเลยนะครับหรือว่า300สล็อตนั่นเองนะครับตอนนี้มีผู้เล่นอยู่ในเซิร์ฟประมาณ16 คนนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงตอนเช้านะครับคนก็กำลังน้อยๆนะครับโอเคส่วนใครที่สนใจนะครับอยากเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ลองเข้าเล่นกันดูส่วนเซิร์ฟนี้นะครับมี whitelist หรือเปล่านะครับก็มีนะใครที่อยากสอบ whitelist นะครับก็ต้องไปสอบได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราก็ทำการกด Connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย Let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเข้ามาใช่ไหมเราก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับโอเคเข้ามาก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟแนวสวมบทบาทนะครับ roleplay ทั่วไปเลยนะใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะย้ำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ โอเคส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟนะครับอย่างแรกเลยกด F1 ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีโทรศัพท์นะครับก็ต้องไปซื้อที่ร้านค้าก่อนนะครับต่อมากด F2 ก็รอโหลดสักครู่หนึ่ง มาแล้วนะครับอันนี้ก็คือกระเป๋านะโอเคในกระเป๋านะครับก็จะมีบัตรประชาชนนะครับใบขับขี่แล้วก็เงินนะครับเงินเซิร์ฟนี้นะครับทางนายกนะครับให้มาทั้งหมดประมาณ 20,000 บาทนะครับคือเงินเริ่มต้นในตัวประมาณ 10,000 แล้วก็ในธนาคารอีกประมาณ 10,000 นะครับแล้วก็จะมีกาชารถเด็กใหม่นะครับ1ลูกแล้วก็กาชาแฟชั่นหมาป่านะครับก็ตามนี้เลยโอเคมาเราทำการเปิดกาชาเด็กใหม่กันก่อนดีกว่า เฮ้ยได้เป็นรถมินิคูเปอร์มาว่ะคุณผู้ชมเย็ดเคนะครับไม่รู้ว่าเป็นรถ mod หรือเปล่านะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเป็นกาชาแฟชั่นนั่นเองนะครับนี่ โอ้โหได้มา100 บาทนะครับสงสัยแฟชั่นน่าจะออกยากนะคุณผู้ชมนะครับ รอบนี้เราได้เป็นทองมานะครับก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับ โอเคเราก็เหลือเป็นกาชาแฟชั่นหมาป่านะครับจำนวน3ลูกนะก็เก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ต่อมา F3 นะครับก็จะเป็นพวกท่าทางนะครับแอนิเมชันต่างๆนะครับก็ตามนี้เลยนะนี่อะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็ต่อมา F5 นะครับก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับรถนะเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้แล้วก็ต่อมา F6 ก็น่าจะเป็นเมนูของหน่วยงานนะครับ F7 อาจจะเป็นใบแจ้งหนี้นะหรือว่าบิล แล้วก็ F9 นะครับจะเป็นราคาตลาดนะอย่างเช่นตอนนี้นะครับกะหล่ำปีขายได้ประมาณ22 บาทนะครับ โอเคมีหลายอย่างเลยนะอย่างเช่นเพชรนะครับเพชรก็1เม็ดประมาณ 3,700 เลยเหรอโอ้โห เพชร1เม็ดขายได้ประมาณ 3,700 นะคุณผู้ชมแล้วก็ F10 อาจจะเป็นอุ้มขี่หลังแบกจับเป็นตัวประกันนะครับแล้วก็กด delete ก็จะเป็น scoreboard ตามนี้เลยนะครับโอเคเซิร์ฟนี้นะครับหน่วยงานนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตำรวจหมอแล้วก็ช่างนะครับรับจำนวนมากด้วยนะครับแล้วก็มีเพิ่มมาอีกหนึ่งอาชีพนะครับก็เป็นเชฟนะทำอาหารนั่นเองนะครับใครอยากเป็นเชฟทำอาหารเซิร์ฟนี้ก็ลองติดต่อได้ที่ Discord ดูนะครับ แล้วก็ต่อมากดปุ่ม M นะครับก็จะเป็นเมนูวงล้อถอดเสื้อผ้า ประมาณนี้เลยแล้วก็กดปุ่มบวกนะครับก็เป็นการรับของรายวันนะครับวันแรกเราก็ทำการกดรับเลยได้เป็นแฟชั่นมาอีกแล้วนะครับกาชามาเพิ่ม นี่เลยนะครับ ไปแล้วก็ทำการไปสำรวจภายในเซิร์ฟกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลานะครับหรือว่าตรงจุด Job Center นะครับอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับว้าวนะโอเคไอคอนเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ นี่นะครับตอนนี้ประชาชนนะภายในเมืองนะครับก็กำลัง ฟาร์มนะครับนี่ตามนี้เลยนะกำลังฟาร์มกันอยู่นะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับมาเรามาดูกันนะครับโอ้กาลาดก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเอ้ยเดี๋ยวดูด้านซ้ายก่อนนะครับ ด้านนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นโซน AFK นะครับนี่มีระบบโซน AFK ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกาลาดนะครับว้าวแล้วก็เท่เลยว่ะนะครับ โอเคกาลาดก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับถ้าเกิดว่ามากัน5คนนะครับแจกรถทำงาน40โล1คันแล้วก็ถ้าหากว่ามา10คนนะครับ10คนก็รับรถ40โลประมาณ2คันแล้วก็ถ้าเกิดว่ามาประมาณ15คนนะครับก็รับรถ40โล2คันแล้วก็บวกรถ เป็นรถอะไรวะเป็นรถความเร็ว150บวกฟรีอีก1คันนะครับก็ให้มาเยอะมากๆเลย ส่วนเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีระบบ War Zone ด้วยนะครับมี Airdrop ชิงธงนะครับแล้วก็มีตกปลานะครับส่วนการตกปลาเซิร์ฟนี้นะครับก็ต้องเช่าเรือนะครับนี่เช่าเรือตรงนี้นะครับแล้วก็มายังเกาะตรงนี้นะครับเพื่อมาตกปลานะครับเป็นเกาะใหม่ โอเคมาเราทำการมาซื้อของกันดีกว่าคุณผู้ชม ตรงนี้น่าจะเป็นร้านขายอุปกรณ์ทำงานใช่ไหมนี่ใช่ด้วยนะครับก็ทำการซื้ออะไรดีอ่ะ เอาเป็นถุงมือเก็บทุเรียนแล้วกันนะครับ750 บาทนะครับ พวกขุดปูนะครับแล้วก็ที่เกี่ยวข้าวนะครับอุปกรณ์ขุดแครอท ก็มีโทรศัพท์มือถือขายด้วยนะครับประมาณ 2,000 ทำการซื้อไว้เลยแล้วก็ต่อมาด้านนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้า ใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวนะขอเดินออกเข้าใหม่ก่อน นี่เลยนะครับอันนี้เป็นร้านค้าทั่วไปนะครับก็จะมีปากกาเขียนแบบด้วยแล้วก็บัตรยืนมือนะครับลำโพงผ้าเช็ดรถ แล้วก็ด้านข้างนะครับจะเป็นตลาดโลก โอเคก็มีคนเอาของมาขายเพียบเลยนะเป็นอุปกรณ์ซ่อมรถนะครับ 2,500 นะคุณผู้ชม10 อัน โอเคตามนี้เลย เรามาทำการเบิกรถกันดีกว่าคุณผู้ชมนะครับรถที่เราได้มาฟรีเมื่อกี้นะครับ นี่นะเป็นรถมินินะครับที่การเบิกรถเซิร์ฟนี้นะครับเราก็จะเห็นโมเดลตัวรถด้วยนะครับถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะ นี่เป็นไงกดตัว B คาดเข็มขัดนะครับมีเสียงด้วย อย่างเจ๋งนะครับกดตัว U ล็อกรถ โอเคก็ล็อกรถเรียบร้อยแล้วนะครับเข็มไมล์เซิร์ฟนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ โอเคกระหลายก็ตกแต่งประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ต่อมานะครับแล้วก็เดี๋ยวไป ดูที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปดูว่ามีรถอะไรขายบ้างนะเซิร์ฟนี้ไป let's go ส่วนเซิร์ฟนี้นะครับงานผิดกฎหมายนะครับก็จะมีจกตำลานะครับจกตำลาแล้วก็มีจกปูนขโมยสายไฟนะครับเก็บโคเคนแล้วก็เก็บกัญชาแล้วก็ขโมยตู้เซฟร้านค้านะครับ นี่คืองานผิดกฎหมายนะครับ โอเคปลดล็อกรถปลดคาดเข็มขัดนะครับ ล็อกรถด้วยเดี๋ยวหาย ไปแล้วก็เดินไปดูกันครับว่ามีรถอะไรขายบ้าง นี่เลยนะครับเปิดมานี่ก็เป็นรถโอ้โห รถในตำนานเลยนะครับสาย drift โอ้เป็นรถ donate นะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะกันนะครับก็มาดูกันเอา โอเคแล้วก็ต่อมานะครับแล้วก็ไปสำรวจที่อื่นกันดีกว่าเอ้ย ล็อกรถไว้นี่หว่าโอเคกดตัว U นะครับ กด B คาดเข็มขัดด้วย โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราก็ไปที่โรงพักกันคุณผู้ชม แล้วก็งานที่แบบว่าเป็นถูกกฎหมายนะครับงานถูกกฎหมายก็จะมีเก็บกล้วยขุดเหมืองเก็บแครอทนะเก็บกะหล่ำนะก็เก็บข้าวโพดเก็บทุเรียนเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็เก็บส้มตกปลาข้าวหมูนะครับขุดน้ำมันและอื่นๆอีกเพียบเลยโอ้โห ก็ถือว่าเยอะเลยนะอาชีพเซิร์ฟนี้ก็ประมาณ10กว่าอย่างแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสน.นะครับสน.ก็จะเป็นรูปแบบใหม่นะครับ
Wow.
โอเคแล้วก็ต่อมานะครับด้านหน้าตรงนี้นะก็จะเป็นสวนนะครับตรงนี้ผมจะเรียกว่าเป็นสวนโรมันละกันเนาะก็เป็นสวนที่แบบว่ายุคเก่าๆนะครับ เดี๋ยวเราทำการเข้าไปสำรวจกันคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดขายของรวมนะคุณผู้ชมนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เอาของมาขายได้ตรงนี้เลย แล้วก็ต่อมานะครับมันจะมีจุดหนึ่งนะครับเพื่อ warp ไป war zone นะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวพี่หาก่อนไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะเป็นจุด warp อ๋อนี่เลยนะครับกด E นะครับเพื่อ warp ไป war zone รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เสียเงินด้วยนะครับประมาณ100 บาท ตอนนี้เราก็ warp มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยอันนี้เป็นโดม war zone อยู่กันที่ทะเลทรายนะครับนี่เลยโอ้โห โอเคกด E อีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อทำการกลับ โอเคปะแล้วก็เดี๋ยวทำการไปที่รถของเรากันดีกว่าคุณผู้ชม แล้วก็ต่อมานะครับตรงนี้นะที่เราสำรวจไปแล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นตลาดโลกเหมือนกันนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาโรงพยาบาลเซิร์ฟนี้นะครับเอ๊ะโรงพยาบาลมันไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวพี่หาดูก่อนอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับไป ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็จะเป็นจุด process ทั่วไปนะครับแล้วก็อู่ช่างเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการขับรถไปดูที่อู่ช่างกันดีกว่าคุณผู้ชมไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับแค่ด้านหน้านี่ก็ถือว่าเท่เลยนะดูดินะครับโอ้โหมี GTR 35 ด้วยนะครับ ว้าวดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้นะครับเป็นอู่ช่างแบบใหม่นะคุณผู้ชมนี่เลยโอ้มีสระน้ำด้วยนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นจุดพักผ่อนนะครับแล้วก็เอารถมาซ่อมตรงนี้นะครับแล้วก็มีร้านบาร์เครื่องดื่มด้วยอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคก็ตามนี้เลย นี่ก็คือภายในเมืองนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดชิงธงแล้วก็จะมีโต๊ะป๊อกเด้งด้วยเดี๋ยวทำการไปดูที่โต๊ะป๊อกเด้งกันคุณผู้ชมไป ตอนนี้พี่ก็ warp มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนี่ก็คือโต๊ะป๊อกเด้งนะครับมีจำนวนประมาณ3โต๊ะด้วยกันนะครับ โอเคใครที่แบบว่ารวยๆนะครับเบื่อนะก็มาเล่นกันได้นะคุณผู้ชมนะครับ โอเคแล้วแต่ดวงนะ <laughs> นะครับ โอเคตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเราไปที่เลเบลกันคุณผู้ชมโอ้ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับที่เลเบลก็มีคนอยู่กันเพียบเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เลเบลเรียบร้อยแล้วนะครับว้าวมีรถหรูๆเพียบๆเลยคุณผู้ชมดูดีนะครับ โอเคแล้วก็ทำการล็อกรถด้วยนะครับ ขโมยได้ไหมเนี่ย <laughs> นะครับ นะครับไปขโมยของเขาเดี๋ยวอาจจะโดนตีนได้นะคุณผู้ชมนะ โอเคไปแล้วก็ลงไปสำรวจที่โต๊ะ craft กันว่ามีอาวุธอะไรให้ craft บ้างนะครับ ตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นแก๊งนะแก๊งสีแดงนะครับไม่รู้ว่าแก๊งอะไรแล้วก็เขากำลังยืนอยู่กันที่ตู้เซฟนะ
เออพี่อาเธอร์อยู่เปล่า
โอเคมา
ไอ้ปั๊บ damage มาเชนะดูพี่มันฟันแค่ที
อันนี้เป็นโต๊ะ craft อุปกรณ์นะครับ โอเคอันนี้ก็คือบัตรตีอาวุธนะครับแล้วก็หมวดอุปกรณ์นะครับกุญแจตู้เซฟแล้วก็
พี่มีกล้องซ่อมไหมอ่ะ ให้ข้อเสือไป
เครื่องสื่อสารนะครับวิทยุแล้วก็มีที่
ครับ
ครีมตัดสายไฟนะครับ แล้วก็ต่อมาโต๊ะนี้นะครับจะเป็นโต๊ะ craft อาวุธ ก็จะมีไม้กอล์ฟไม้เบสไม้พูนะครับมีปากหัวฉลาม machete นะครับแล้วก็มีมีดอันนี้ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็จะมีบูปรินท์ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะปรุงยานะครับนี่ โต๊ะปรุงยาก็จะมีกัญชาขวด โอเคปะแล้วก็เดี๋ยวทำการไปทำอาชีพกันดีกว่าคุณผู้ชม โอเคตอนนี้เรามีบัตรทำงานแล้วใช่ไหม โอเคเปิดกระเป๋าดูก่อนก็เดี๋ยวไปเก็บทุเรียนแล้วกันเนาะ โอเคที่เก็บทุเรียนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่หาดูก่อน ทุเรียนตรงนี้ใช่ทุเรียนปะ ใช่ด้วยนะครับเก็บทุเรียนอยู่ตรงนี้เลยนะครับข้างๆแครอท ตอนนี้พี่ก็มาถึงกันแล้วนะครับที่เก็บทุเรียน ก็เดี๋ยวพี่ทำการจอดรถไว้ตรงนี้ละกันเนาะ โอเคล็อกรถด้วยนะครับ โอ้ต้นทุเรียนเบ้อเร่อเลยคุณผู้ชมดูดินะครับนี่คือ ต้นทุเรียนนะครับทำไมทุเรียนมันสีเขียววะเนี่ย <laughs> แปลกๆนะครับ โอเคก็ทำการกด E เพื่อเก็บเลยนี่ก็กำลังเก็บอยู่นะครับ ถือว่าเก็บไว้อยู่นะแล้วก็ได้ทุเรียนมาเท่าไหร่1ลูกใช่ไหมได้มา1อันนะครับเก็บได้สูงสุดประมาณ30อันนะครับแล้วก็กระเป๋านะครับกระเป๋ามีน้ำหนักด้วยนะครับประมาณ300กิโลนะครับเก็บของได้ประมาณ300กิโลนะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับชื่อเซิร์ฟก็มีชื่อว่า Free Time City นะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกันนะส่วนข้อมูลเซิร์ฟนี้นะครับก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะใครที่สนใจอยากเข้ามาลองเล่นนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคอย่าลืมไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟด้วยนะครับฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกัน โอเคครับหากใครชอบคลิปในแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่กันใครนะครับแล้วเจอกันดูบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก